สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลัคกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์นะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ สิบห้า นะคะ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้กับคนทั้ง เจ็ด วันเกิดเลยนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์นะ ก่อนอื่นนะคะ ขอจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิดนะคะ ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีๆ แล้วก็แม่นยำด้วยนะคะ คนวันอาทิตย์ขอสามใบนะคะ ใบแรกออกมาเป็นเจ็ดไม้เท้านะคะ ใบที่สองเป็นหนึ่งไม้เท้านะคะ สุดท้ายเป็นสามไม้เท้าการงานล้วนๆนะคะ การงานเด่นมากนะคะ สำหรับคนวันอาทิตย์เขาบอกว่าในวันที่สิบ สิบสี่ เอ่อ สิบห้านี้นะนะคะ คุณจะมีเรื่องของ อ่า การต้องลุย ลุยงานนะคะ หรือว่ามีงานเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะมีเรียกว่ามี challenge นะคะ มีอุปสรรคบ้างอะไรบ้าง แต่คุณทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวกับเรื่องการงานเข้ามาด้วยนะคะ มีเรื่องของความมั่นคงนะคะ หรือมีคนหยิบยื่นเสนองานใหม่ให้คุณนะคะ หรือว่ามี offer ต่างๆเกี่ยวกับงานเนาะนะคะ แล้วอาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทาง การขยายธุรกิจ หรือว่าการมองลู่ทางนะคะ ที่จะขยับขยายนะคะ ก็เป็นได้นะคะ หรือว่าท่านใดที่ เรียกว่าอะไรหางานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หางานอยู่นะ ก็จะได้รับโอกาสใหม่นั่นเองนะคะ จะได้รับงานนั่นเองนะคะ นะ งานเด่นค่ะ เรื่องงานเด่นมากๆเลยนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันอาทิตย์หนึ่งใบ อ่า เขาก็บอกว่าจะเกิดความอุดมสมบูรณ์ความสุขความสำเร็จนะคะนะ แล้วก็มีเกี่ยวกับเรียกว่าลาภปากนะคะ หรือว่าอาหารอร่อยด้วยนะคะ ในวันที่ สิบห้า นี้นะคะ โอเคค่ะ ต่อไปไปที่คนวันจันทร์นะคะ คนวันจันทร์สามใบนะคะ ใบแรกเป็น Emperor นะคะ ใบที่สองสามเหรียญค่ะ ใบที่สาม Hangman นะคะ สำหรับคนวันจันทร์นะคะ ในวันที่ สิบห้า นี้นะ ก็เป็น Emperor เนี่ยคือการงานโดดเด่นนะคะ การต่างประเทศดีนะคะนะ แล้วก็มีเรื่องของโชคลาภหรือว่ามีการติดต่อสื่อสารนะคะ ในเชิงบวกนะนะคะ หรือว่าได้รับเงินนะคะ ถ้าเป็นค้าขายก็กำไรดีมากๆนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้แหละค่ะนะคะ ยังคงดีอยู่นะคะ หรือว่าถ้าตอนนี้ดีเนี่ยมันก็จะดีอีกสักพักหนึ่งเลยนะคะ หรืออีกในหนึ่งเขาก็บอกว่าให้ระวังเรื่องของการที่แบบว่าคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับการเจ็บป่วยนะคะ หรือว่าการที่แบบว่าคุณจะต้องไปไหนไม่ได้ด้วยนะคะ ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะมีเรื่องของเอ็นข้อกระดูกนะคะ ปวดศีรษะอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ นะ มัน มัน มันทายได้สองอย่าง แต่ถ้ามองโดยรวมแล้วนะคะ สำหรับสามใบนี้คือว่า ยังดีอยู่แบบนี้แหละค่ะนะถ้าอ่าอ่าคุณมีเรื่องของหน้าที่การงานนะคะหรือว่ายุ่งยุ่งพักนี้นะคะยุ่งเกี่ยวกับหน้าที่การงานนะคะหรือว่าเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารเกี่ยวกับงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะก็คือว่า อ่ะยังอยู่ในสถานะนี้นะคะได้อีกนานเลยนะคะขอไพ่ทักพิเศษคนวันจันทร์หนึ่งใบค่ะ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะนะอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะประมาณนี้นะคะหรือว่าความรักความสัมพันธ์อาจจะแบบว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบว่าไม่ค่อยสู้ดีนักอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะอ่ะต่อไปไปต่อที่คนวันอังคารค่ะ คนวันอังคารขอสามใบนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ คิงเหรียญนะคะ และเจ็ดไม้เท้านะคะ คนวันอังคารก็ดีออกมานะคะมีเหรียญโตๆอย่างนี้จะมีโชคมีลาภหรือที่ผ่านมาได้มาแล้วนะคะมีเรื่องของการ ทรัพย์สินนะคะเรื่องของทรัพย์สินที่ดินอสังหาริมทรัพย์ใดๆนะคะเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะมีโชคมีลาภด้วยทางการเงินนะนะคะถ้ามองว่าขายที่เนี่ยนะคะเป็นนายหน้าหรืออะไรอย่างเงี้ยจะได้นะจะได้จะได้คอมมิชชั่นนะคะ นะแต่ว่าอ่าเขาบอกว่ามันจะเหนื่อยนิดนึงอะค่ะนะคะคุณต้องทำ challenge นิดนึงนะคะแล้วก็จะโอเคทุกอย่างเลยนะคะดีนะคะไพ่ออกมาดี เรื่องงานก็โดดเด่นด้วยนะคะ อ่ายังมีเรื่องของหนึ่งถ้วยออกมาอีกดวงดีมากๆค่ะหนึ่งถ้วยก็จะได้รับโชคนะคะ ใครเป็นเซลล์หรืออะไรอย่างเงี้ยรีบไปติดต่อลูกค้าเลยนะคะออก action นิดนึงนะคะพาไปดูที่นิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ มันจะมีโชคเข้ามาแน่ๆค่ะนะคะ นะหรือเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็ได้นะความรักความสัมพันธ์ก็ดีการเงินก็ดีนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพุธนะคะ คนวันพุธขอสามใบ ห้าไม้เท้า Magician นะคะ และหกไม้เท้านะคะ คนวันพุธนะเขาบอกว่าเรื่องของอ่าทีมงานหรือบริวารมีความขัดแย้งกันนะคะนะแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยนะคะนะอาจจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นหรือว่ามีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่าถ้าได้อีกแบบนึงก็คือคุณเนี่ยจะแก้ไขปัญหาหรือว่าอุปสรรคได้อย่างดีนะคะเพราะคุณค่อนข้างที่จะอ่าเรียกอะไรเรียกว่าอะไรอ่ะเก่งนะคะทางด้านความคิดนะคะหรือว่า อ่าสามารถเรียกว่าเอาชนะกับอุปสรรคปัญหาได้เป็นอย่างดีอยู่แล้วตัว Magician เขาเป็นคนเก่งมากนะคะแล้วก็เนื้อหอมด้วยนะคะมีคนให้ความนับถือด้วยนะคะประมาณนี้หรือว่าเขาบอกว่าบริวารของคุณเนี่ยนะที่เขาทะเลาะทะเลาะกันอยู่นะคะอาจจะเกรงอำนาจคุณก็ได้นะคะหรือว่า ให้ความเกรงใจกับคุณนะคะนะคุณก็จะอยู่ในที่ที่แบบว่าสบายนะคะ อยู่ในที่ที่แบบว่ายืดหยุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนี่ยเพราะว่า ได้ตัว Six of Wands ไปนะคะก็คือว่างานงานประจำก็ดีค่ะงานประจำเด่นด้วยนะคะแล้วก็ ลอยตัวพูดง่ายๆถ้ามีปัญหาอะไรคุณก็ลอยตัวนะคะในช่วงนี้นะคะนะอ่าขอไพ่ทักพิเศษให้คนวันพุธนิดหนึ่ง อ่า ความรักดีนะคะ อาจเจอคนพบเจอคนรักคนถูกใจ หรือว่าอาจจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ นะ เอกสารสัญญาอะไรอย่างนี้ก็เด่นด้วยนะคะ ต่อไปไปต่อที่คนวันพฤหัสค่ะ คนวันพฤหัสสามใบนะคะ ออกมาเป็นแปดไม้เท้านะคะ ห้าเหรียญนะ แล้วก็คิงเหรียญนะคะ คนวันพฤหัสนะ ท่าทางตอนนี้เบื่อเบื่อหน่ายๆใช่ไหมคะ เรื่องการงานก็ไม่ค่อยดีหรือบางบางคนตกงานต้องออกจากงานนะคะ การเงินก็แย่ไปด้วยนะนะคะ เพราะว่าได้ห้าเหรียญนี่คือสภาพไม่ต้องถามว่าคล่องหรืออะไรไหมไม่ไม่มีอะไรคืบหน้าเลยการเงินนะคะ แย่มากๆนะคะ ตอนนี้กระเป๋าแบนมากๆนะคะ แล้วก็ มีคิงเหรียญเข้ามาอย่างนี้เขาบอกว่าคุณอาจจะต้องไปขอความช่วยเหลือจากคนที่มีอำนาจทางการเงินนะคะนะแต่ก็จะได้ได้รับความช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษคนวันพฤหัสหนึ่งใบนะคะ อืม ให้ระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะ อาจจะต้องออกจากงานปุบปุบปับก็ได้นะคะ อย่างนี้นะนะคะ หรือว่าปุบปับฉับพลันเนี่ยอยู่ๆก็เจ๊งนะคะ อยู่ๆก็ล้มเรื่องเงินนะคะนะแล้วก็หรือว่าอีกในหนึ่งก็คือปุบปับฉับพลันแบบว่าอยู่ๆคุณก็กู้เงินได้แบบปุบปับฉับพลันหรือว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือทันท่วงทีก็เป็นได้นะคะนะอื่นๆก็ได้นะคะเรื่องปุบปับฉับพลันที่ทำให้ตกอกตกใจได้หมดนะคะ ต้องระวังต้องมีสติมากๆนะในวันที่สิบสี่ในวันที่สิบห้านี้นะคะ โอเคค่ะ ไปต่อที่คนวันศุกร์เลยนะคะ คนวันศุกร์ขอสามใบนะคะ ห้าดาบ ราชินีถือถ้วยนะคะ สุดท้ายก็เป็นเมจิเชียนนะคะ ปัญหาและอุปสรรคที่คุณรับหน้าเสือมาตลอดนะคะ หรือว่ามีคนทิ้งปัญหาหรือว่าหน้าที่เนี่ยให้คุณต้องทำคนเดียวรับผิดชอบคนเดียวเนี่ยนะคะ ก็ ทำไปเถอะนะเพราะไม่เป็นไรหรอกคุณทำได้อยู่แล้วนะคะ แล้วคุณก็ยังจะสามารถดูแลผู้อื่นได้ดีนะเป็นควีนคัพอย่างนี้นะคะนะยังคงดูแลบริวารนะคะ ถึงบางทีมันไม่ได้อยากจะทำมันก้มหน้าทำอ่ะแต่มันก็ทำได้นะคะทำได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะนะหรืออีกในหนึ่งคุณอาจจะมีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือเป็นคนใจดีคนหนึ่งนะคะนะเขาคอยให้ความช่วยเหลือดูแลอยู่นะคะ มีเมจิเชียนออกมาอย่างนี้เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะคลี่คลายทุกอย่างเลยนะคะ มันจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะ หรือว่ามีคนที่คอยให้ความช่วยเหลือที่เขาเป็นคนเก่งด้วยนะคะ คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะคะ ประมาณนี้นะคะ หรืออาจจะเกิดปาฏิหาริย์ใด ๆ ขึ้นกับ ตัวคุณก็ได้นะคะไพ่ทักพิเศษยังเป็น The Sun อีกค่ะเขาบอกว่านะบุตรบริวารให้ลาภผลดีนะคะ หรือว่าคุณกำลังมีแสงสว่างเข้ามากับชีวิตนะ ดวงคุณจะแข็งนะคะ แล้วก็ คือทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะนะจากแสงสว่างของ The Sun อย่างนี้นะคะมีความอุดมสมบูรณ์นะคะมีเรื่องของโชคลาภหรือว่าการแก้ไขปัญหาที่มาทั้ง The Sun และมาทั้ง Magician อย่างนี้ดีค่ะบอกเลยว่าดีแน่ๆนะคะคนวันศุกร์นะจะคลี่คลายนะคะจากเนี่ยต้องอย่างเงี้ยถูกเทถูกถูกทิ้งหรือว่าอ่าถูกต้องรับหน้าเสือต้องรับภาระนะคะอยู่เพียงลำพังอย่างเงี้ยนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะมันจะดีจากอะไรรู้ไหมมันจะดีจากตัวของคุณเองแล้วเพราะคุณเป็นคนดีค่ะนะคะนะ คุณจะได้รับผลตอบแทนที่มันดีขึ้นนั่นเองนะคะ อ่ะต่อไปไปต่อที่คนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์ขอสามใบนะ อ่าออกมาเป็น หกไม้เท้านะคะ สองถ้วยไอ้สองดาบนะคะและ สามไม้เท้านะ เขาบอกว่าที่ผ่านมานะคะหรือในวันที่สิบห้านี้นะการงานโดดเด่นนะคะนะงานประจำหรือว่าเรื่องของงานเนี่ยดีนะคะอาจจะมีเรื่องของงานออนไลน์เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของงานออนไลน์ก็ไปได้ไกลค่ะไปได้สวยทีเดียวนะคะนะหรืออาจจะมีเรื่องของปัญหาอุปสรรคบ้างนะคะอันนี้อีกอย่างนึงแล้วนะคืออย่างใดอย่างหนึ่งนะคะปัญหาอุปสรรคเนี่ยนะคะมันยังหาทางออกไม่ได้ก็จริงนะคะแต่ว่าเดี๋ยวมันก็จะดีเรื่องงานเนี่ยเด่นมากๆเลยเรื่องการเดินทางก็มีเข้ามานะคะอย่างใดอย่างหนึ่งนะการเดินทางหรือเรื่องอ่าการมองหางานใหม่หรือเพิ่มขยายนะคะหรือว่าต้องการให้งานมั่นคงและมั่นคงขึ้นกว่าเดิมเจริญเติบโตอะไรเงี้ยสร้างขึ้นมาใหม่อะไรเงี้ยดีหมดนะคะนะจะได้รับผลที่ดีนะคะงานออนไลน์เด่นมากๆนะคะอ่าวันเสาร์ขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่าอาจจะต้องมีการเดินทางนะคะเขาบอกว่าให้อ่าไพ่ทักอันนี้อาจจะต้องมีการเดินทางเกิดขึ้นแบบรีบๆด่วนๆไปไปทำอะไรแบบด่วนๆอย่างนี้สักนิดหนึ่งวันที่สิบห้านี้นะคะหรือให้ระวังเรื่องของการขับรถนะคะความใจร้อนใจด่วนใจเร็วอย่าทำอะไรรีบๆต้องมีสตินะคะนะตามนี้เลยค่ะวันเสาร์นะคะจบแล้วทั้งเจ็ดวันเกิดนะคะท่านใดอ่าเป็นยังไงกันบ้างท่านคุณเกิดวันไหนกันบ้างลองเม้นบอกไว้ใต้คลิปบ้างนะคะเราจะได้รู้เนาะนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะกดติดตามไว้นะนะคะแล้วก็เดี๋ยวเวลามีไลฟ์สดจะได้แจ้งแจ้งเตือนไปที่กระดิ่งของคุณนะจะได้รู้จะได้เข้ามาดูดวงฟรีกันนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ